วันที่ 32 ในเกม One Punch Man The Strongest ต้องทำอะไรบ้างดูได้จากคลิปนี้เลย วันนี้มีกิจกรรมวันหนึ่งของไซตามะมาตามนัดครับ กิจกรรมกระป๋องม่วงที่จะบอกว่ามีของให้เราแลกเยอะมากแล้วก็เกลือมากเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่ามันต้องลงดันผ่านด่านไปเรื่อยโดยใช้กระป๋องม่วงนะครับ แล้วนอกจากนี้เนี่ยในคลิปนี้พี่จะมีการสุ่มตัว UR อย่างจริงจ้อจริงโจ้ UR ให้ดูด้วยนะครับ โดยใช้ ID ของน้องในเซิร์ฟเวอร์ 635 ในท้ายคลิปเดี๋ยวดูกันว่าใน 180 ใบพี่จะได้หรือเปล่าราชาใต้ดินจิงโจ้จิงโจ้ UR
รายชื่อทุกคนที่สมัครสมาชิกช่องครับ ขอบคุณมากๆที่มีส่วนร่วมในการสนับสนุนการทำคลิปและการไลฟ์สดเด้อ
คิดจะเติมเกมวันพั้นแมนให้เติมที่เว็บไซต์ขั้นเทพ จัดไปดีแบบบั้มบั้มคือลือ คิดจะเติมเงินเติมขั้นเทพรู้เรื่อง กดเต็มอีกแล้ว วันนี้ไม่ว่างเข้าทั้งวันเลยครับ ก็เลยเนี่ยฮะเกิน 8 ชั่วโมงในกิจกรรมนี้ นอกจากนั้นเนี่ยมันจะมีการจับคู่แข่งขันนะเขตไร้ที่สิ้นสุดเนี่ยเมื่อเช้านี้พี่เข้ามาสู้บ้างนะ สู้ไปแล้ว 36 ครั้งนะครับ ก็อยู่ในอันดับที่ 34 ซึ่งยากพอสมควรเลย ไปดู อันดับกันถ้าเขาจะเอาเข้ารอบไปแข่งดวลตัวบัคดวลข้ามเซิร์ฟเนี่ยต้องการกี่อันดับวะ ไกลมากนะ แล้วก็ที่ 1 เป็นคนนี้ JDETH นะครับ มี SA มีโปตอน XD นะ เป็นน้องโปเต้ป่ะเนี่ยโปตอนนะครับ คนอื่นเป็นไงบ้าง ยังไม่เห็นนะตัวบักเนี่ย แต่ว่าเซิร์ฟเวอร์เรานะครับ มีการดวลข้ามเซิร์ฟเนี่ยไปรวมถึงเซิร์ฟเวอร์ 638 ซึ่งมีปลาทูนะมีลิลินอยู่ด้วย นั่นหมายความว่าโดนตบยับไม่ต้องหวังได้แชมป์นะเชียร์อย่างเดียวนะครับ เอาเป็นว่าดวลข้ามเซิร์ฟเนี่ยเราจะได้เข้ารอบหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าสู้ยากนะโดนตบแทบจะยับอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ ต้องบอกว่าเราจะมีการทำคลิปดวลข้ามเซิร์ฟด้วย ไม่ได้ทำคลิปไลฟ์สดวันอาทิตย์ตอน 5:30 นนะเดี๋ยวเจอกันนะก็สายของเราเนี่ยมีการเข้ารอบไปแล้วนะนอกจากนั้นเดี๋ยวเขาจะหาอีกในนี้ปะเนี่ยไม่รู้เราจะขึ้นอันดับทันไหมโอ้โห โอกาสมันน้อยเหลือเกินเอาไว้ค่อยๆดันแล้วกันยังพอมีเวลาหลากหลายวันนะครับในวันนี้มาอัปเดตกันหน่อยเราอยู่ในเลเวล 76 ของเซิร์ฟเวอร์นะ อยู่อันดับ 13 นะครับ ตอนนี้อันดับตกมาแล้วก็พลังลบอยู่ที่ 4 2 4 4 2 0 0 0 ลิ้นพันกันนะ4,200,000และอันดับตกมาโดนแซงยับเลยซันนี่แซง ขายแตงกวาแซงบาร์บี้แซงนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราไม่ได้อัพอะไรอ่ะ พอเราอัพกลยุทธ์ไปเยอะแล้วอ่ะการปลดปล่อยสวัสดิกะเราก็ไม่มีอะไรให้อัพแล้วนะตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการเหงา เดี๋ยวรอ rate การ์ดอัพดาวมาแล้วกันเนาะการ์ดดาวจะมีเพิ่ม rate มาวันที่ 3 นะครับ ก็น่าจะเป็นวันพฤหัสบดี ถึงตอนนั้นเนี่ยเราค่อยเฉิดฉายก็ได้ ตอนนี้ก็สบายๆไปก่อนนะครับ วันนี้หมุนกงล้อเอาเพชรรัวๆอีกเช่นเคย ซึ่งเพชรที่กดไปเยอะๆเนี่ย พี่ก็เอามาซื้อตั๋วดำนะครับ ซื้อวันนี้ไป 4 อัน เก็บหลังจากเนี้ยวันละ4วันละ4ไปเรื่อยพอประมาณวันที่8วันที่9เนี่ยเราก็จะซื้อครบแล้วนะครับแล้วก็มีเพชรเหลือใช้ในแต่ละวันด้วยนะฮะวันนี้กดช็อกโกแลตไป92ครั้งครับแล้วก็กดกระป๋องม่วงไป4ครั้งเลยเพราะว่าอย่างที่บอกมันมีกิจกรรมกระป๋องม่วงเข้ามานะไปอัปเดตกันหน่อยละกันกิจกรรมกระป๋องม่วงคืออันนี้วันของไซตามะนะครับเป็นกิจกรรมที่เคยมาแล้วแหละใช่ไหมหลายคนก็เคยจะเล่นแต่พี่จะรีวิวสำหรับคนที่ยังไม่รู้แล้วก็จะได้รู้ว่าแต่ละอย่างคืออะไรบ้างเราไปดู market ลดราคากันก่อนนะฮะ เราจะได้รู้ว่าของรางวัลในกิจกรรมนี้มันมีอะไรกันบ้างนะฮะนั่นก็คือเวลาเราได้กระป๋องม่วงแล้วเอาไปลงดันเนี่ยเราจะได้ตั๋วนี่มาเป็นตั๋วสีฟ้านะครับ12 ป่องม่วงได้ประมาณ7ตั๋วลองคำนวณแล้วกันว่าเราต้องใช้เยอะเท่าไหร่ในการซื้อของนะครับสามารถแลกของได้เขต A เขต B เขต C นะมีอยู่3หน้าด้วยกันเขต C เนี่ยจะปลดล็อกหลังจากที่เปิดมาแล้ว7วันนะครับมาดูของก่อนมีอะไรบ้างหน้าแรกเลยที่ทุกคนน่าจะเอานั่นคือการ์ดคืนค่ามีคนถามเยอะครับพี่ครับการ์ดคืนค่าหาจากไหนครับกิจนี้เลยนะครับหรือใครเล่นฝั่งฮีโร่แล้วการเพิ่มทักษะพิเศษเนี่ยก็ต้องมาซื้ออันนี้200ถือว่าไม่แพงนะครับและมีตั๋วนี้สำคัญเพราะว่าตั๋วเนี้ยเราซื้อมาใช่ไหมมันราคา21บาท21ตั๋วฟ้าเนี่ยเราสามารถเอาไปแลกหมุนรูเล็ตหมุนกงล้อได้รางวัลอีกขั้นหนึ่งเดี๋ยวจะรีวิวอยู่ในกิจกรรมนี้นี่แหละนะฐานก็น่าสนใจนะฐานเป็นขั้น IV เลยขั้น4แล้วก็ตั๋วไว้สำหรับตีบอสอันนี้พี่รู้สึกว่าพี่จะไม่ค่อยสนนะครับเดี๋ยวพี่จะบอกว่าอะไรเป็นใช้กับกิจกรรมนี้นั่นแหละนะครับเป็นตั๋วตีบอสนะนอกนั้นเนี่ยชั้นนี้ก็ไม่มีอะไรละไปชั้นที่2ชั้นที่2ก็แน่นอนว่าตั๋วหมุนรูเล็ต เอาหมดนะตั๋วดำต้องเอาเศษของตัว UR ต้องเอานะตาปีศาจก็เอาหน่อยละกันถ้าเหลือนะ ขั้น C ขั้น C นี่แทบจะทุกอันเลยอ่ะควรจะเอาหมดเลยเนี่ยที่มีอยู่เนี่ยควรเอาหมดเลยนะครับ ก็ตั๋วเนี่ยถ้าเราลงกระป๋องม่วงทุกวันเนี่ยตั๋วมันพออยู่แล้วนะครับอ่ะอันนี้คือ market ลดราคาของรางวัลในกิจกรรมนี้แล้วก็เมื่อกี้ที่พี่บอกว่ามีรูเล็ตนี่รูเล็ตเนี้ยมันใช้ตั๋วเนี่ยครับที่มันขายในร้าน market เมื่อสักครู่นี้นะครับเวลาเราจะหมุนเปิดเนี่ยเราต้องใช้ตั๋วเนี่ย12 อันซึ่งตอนนี้พี่มี13ครบแล้วสามารถหมุนเปิดได้ซึ่งข้างในนี้ก็มีรางวัลเยอะแยะมากมายครับในรูเล็ตเนี่ยมีตรานี้ซึ่งไม่รู้มาทำเพื่อเราเพิ่งเอาตราจากกิจกรรมทอยลูกเต๋าอะอัพอันเนี้ยให้อัศวินขับเคลื่อนไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเอามาเพื่อขอเป็นตามังกรใช่ไหมได้ไหม ฉันอยากจะเอาให้ด้วง UR ของฉันแต่นี้น่าสนใจครับกลยุทธ์สีส้มฮะน่าสนใจนะน่าจะเอาอันเนี้ยแล้วก็มีแผ่นทักษะขั้น V หรือว่าขั้น 5 อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับเป็นเลือกได้ไหม หีบเลือกด้วยสามารถเลือกที่เราต้องการได้นะครับนอกจากนั้นของรางวัลข้างล่างเนี่ยก็มีส่วนสำคัญในการทำขั้นทำพลังลบค่ายรบนะครับแล้วก็มีพวก supply ต่างๆนะแล้วก็ทำของแดงนะมีการ์ดอัพดาวนะเอาแล้วก็นี่อัพดาวอุปกรณ์กันก็ดี นะครับอันนี้ก็ดีอันนี้ชิ้นส่วนการ์ด buff นะชิ้นส่วนการ์ด buff สีทองหายากเรามี10เศษแล้วขอให้แค่10เศษแล้วก็ประสานได้ของรางวัลถือว่าดีครับเดี๋ยวลองเปิดแล้วกัน เปิดทีเสีย12ใช่ไหมหมุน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 ปั๊บจะได้อะไรมาลุ้นกันออกมาเป็นบัมโคตรเกลือเดี๋ยวนะกูจะหลุด เฮ้ย แล้วเราเสีย12ตั๋วน้อง กูจะรั่ว ใช้12ตั๋วแล้วกูได้รางวัลนั้นอ่ะนะ อ๋อแต่มันเป็นรางวัลที่ได้แล้วได้เลยนะครับและรางวัลแม่งต่ำจัด สูงกว่านี้หน่อยได้ไหมเนี่ย12ตั๋วสุ่มได้ครั้งหนึ่งเดี๋ยวพี่ไม่ยอม พี่รู้สึกว่าคลั่งแล้วกูจะบ้ากูจะหลุดเนี่ยใช้กี่ตั๋วเนี่ย คลังมี20อันซื้อ1อันได้3ตั๋วใช่ไหมเราต้องการ4 84ตั๋วปั๊มขอไปลองก่อนขอไปลองเชิงหน่อยมีเวลาซื้อตั้ง9วันครับนะฮะ ขอหมุนหน่อยตอนนี้เสพติดแล้วเสพติดการพนันขอหมุนรูเล็ตหน่อยสีเขียวได้อะไรอ่ะเอ้ยได้แผ่น5โอเค ตอนนี้ทักษะไอ้แผ่นการ์ด buff เรามี15แล้วได้อีกอันหนึ่งก็โอเคนะครับแล้วก็มันเหลือของเท่าไหร่อ่ะ มันมีของอยู่3มั้งตอนนี้เหลืออีก2นะครับทำไปเรื่อยๆไม่แพงนะรู้สึกว่าเราเอาตั๋วนี้ไปแลกอ่ะไม่แพงนะเหมาได้เลยเนี่ย พี่เหมาได้เลยเนี่ย เหมาดิรออะไรล่ะบ้อง48ตั๋ว เหมาจัดแล้วก็หมุนเลย ให้มันได้รู้เรื่องให้ได้รู้จักขอรางวัลแกะไก่แจ้สุด หีบเลือกพิเศษขั้นต่ำเอาไว้ทำพิเศษนะหมุนต่อมีเยอะหมุนได้อีก2รอบนะฮะสีม่วง โอ้โหได้เศษ UR โอเคเอาไปอัพขั้นของไอ้นี่ได้อ่ะเอาไปอัพพิเศษของอัศวินจักรกลได้นะครับ หมุนทีได้12ใช้12ตั๋วนะสีฟ้าได้การ์ดดาวโอเค ยังได้เล่นได้ใช้ ถือว่าโอเค ถือว่าได้ใช้สีม่วงมาอีกแล้วอุ้ยได้ตัวเลือกครับตั๋วอัญเชิญเทคนิคตั๋วเสบียงโรนนะเก็บไว้ก่อนนะครับตอนนี้ของเราได้หลายอย่างแล้ว เราเคลียร์ได้หลายอย่างนะเหลือรางวัลกระจ้อยร่อยอีก2อันนอกนั้นก็พี่ว่ามันก็คุ้มดีนะถ้าเปิดนะครับแต่เราหมดหน้าแรกแล้ว หน้าแรกเราซื้อหมดแล้วนะครับเราไปซื้อหน้า B ราคามันจะแพงกว่าน้อยไม่แพงกว่าหน่อยดิมันได้ตั้ง4เศษลองดูซิว่าซื้อได้ไหม ซื้อเลยบ้อม หือหมั่นเคี้ยว เล่นซะหมดเลยครับตั๋วขอเปิดหน่อยติดลม ขอของดีหน่อยไม่เอาสีเทาสีฟ้าได้เป็นไอ้การ์ด supply กลั่นนะฮะ เปิดมาอีก ขอสีทองได้ไหมสีทองไอ้สีทอง yes โอ้ได้หีบเลือกแผ่น V ครับ เอาละงานนี้รู้เรื่องเนี่ยรู้จักเดี๋ยวหาทักษะที่ให้กับด้วง UR กับกาโร่ UR ได้ใช้ขั้น5นะครับก้าวกระโดดไม่ต้องมีขั้น3ขั้น4โอเค อะไรอะเลือกเลยเหรอยังไม่เลือกเก็บไว้ก่อน อย่าเพิ่งเลือกได้เดี๋ยวแล้วพอเราได้รางวัลแล้วมันหายป่ะ พอได้รางวัลใหญ่มันหายนะเพราะฉะนั้นรางวัลใหญ่พี่เหลืออีก2อันแต่ตราเนี่ยระดับ S พี่ไม่น่าได้ใช้นะครับเพราะว่าอัศวินขับเคลื่อนพี่เพิ่งอัพไปขั้น4ดาวไปแล้วเถิดมันเราจะอัพไปขั้น5ดาวเนี่ยมันเสียเท่าไหร่ดูก่อนนะ โอ้โหถ้าไปขั้น5ดาวเสีย2อันแล้วจะหาอีกอันจากไหนเนี่ยเบืองจัดอัศวินขับรถ โอ้โหกิจกรรมนี้มันไม่มาให้ไวกว่านี้วะไปดูด้านอื่นนะครับอันนี้คือการแลกของรางวัลนะของจับรางวัลร้านค้าริมถนนนะฮะมาดูเรื่องของศึกดุเดือดที่หายไปศึกดุเดือดนะก็จะเป็นการตีบอสโดยใช้ตั๋วในที่พี่บอกมีขายในร้านค้าแล้วพี่ไม่ค่อยสนใจนะฮะก็คือมีบอสทั่วไปและเดี๋ยวอีก3วันมันจะปลดล็อกบอสขั้นสุดยอดนะครับซึ่งเวลาเราตีผ่านบอสสิ่งที่เราได้นั่นก็คือเนี่ยฮะเม็ดไอสีเทาๆเนี่ยนะได้อันละ1อันละ2 3เนี่ยไว้สำหรับซื้อการ์ดไว้ใช้ไว้เพิ่ม damage ทำให้เราตีแรงมากยิ่งขึ้นเพราะของรางวัลนี้มาจากการทำอันดับในการทำ damage ครับเนี่ยพี่ตีบอสทั่วไปโบโรร่างแรกอยู่ในอันดับที่27ของเซิร์ฟนะแล้วก็อันดับยากเนี่ยยังไม่เปิดนะครับใครทำ damage ได้เยอะมันก็จะได้อันดับเยอะนั่นเองซึ่งก็จะให้รางวัลตามอันดับครับเนี่ยทั่วไปก็ได้ตา SR พี่ว่าเท่อยู่นะกรอบไซตามะก็เท่นะครับมีฐานก็เท่นะแต่ถ้าดูอันดับพี่ตอนนี้เนี่ยพี่จะได้ของธรรมดาซึ่งตั้งแต่อันดับที่4ขึ้นลงมาเนี่ยแทบไม่ได้ต่างกันแค่เพชรหน่อยเดียวเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่มองรู้สึกว่ามันไม่ค่อยต่างกิจกรรมมันไม่ค่อยท้าทายเพราะว่าอันดับ1 2 3พี่ไม่ได้แน่นอน ไอ้พวก top เซิร์ฟไอ้พวกเติมเยอะมันล็อกไว้อยู่แล้วนะครับหรือว่าในหมวดของยาก หมวดของยาก1 2 3ผู้ตาเท่จัดตา SNR บวกแต่มันไม่ใช่ของพี่แน่นอนครับพวก top 1 2 3มันเอาไปหมดแล้วพี่น่าจะอยู่ในหมวดของเนี้ย top 21เนี่ย ซึ่งมันก็ไม่ได้ต่างอะไรครับ top 21ลงมาในของมันแตกต่างที่กล่องของส้มแค่ไม่กี่กล่องเท่านั้นเองนะครับถ้าจะเอาให้ดีเลยต้อง top 11ถึง20ซึ่งพี่ไม่มีทางได้แน่นอนนะทรัพยากรไม่มีก็เลยไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่นะของตั๋วปีศาจอ่ะก็ลงเท่าที่มีครับวันหนึ่งมันจะรีมาให้2ครั้งในการลงเดี๋ยวพี่จะลงให้ดูนะ อ๋อทีมทั่วไปเนี่ยเราจะใส่ได้แค่ตัวละครระดับ R ระดับ N ระดับ SR เท่านั้นจะไม่สามารถใส่สูงกว่านี้ได้ถ้าเกิดเป็นระดับที่มีอัศวินขับเคลื่อนพี่น่าจะทำได้สูงอยู่เพราะว่าอัศวินขับเคลื่อนพี่โจมตีแรงเดี๋ยวค่อยไปแข่งกันตอนนั้นอีกทีแล้วกันตอนนี้ก็ลงแบบธรรมดาไปอาจจะเก็บตั๋วไว้น่าจะเก็บตั๋วไว้ได้นะแล้วก็ลงแบบยากในอีก3วันข้างหน้าที่มันจะเปิดนะครับ damage ทำได้เท่าไหร่ได้มา7ล้าน damage กูจะน้อยไปไหนเนี่ย ก็ประมาณเท่านี้คารุมะที่1ไดยะที่2ไก่แจ้ไม่เล่นได้ไหมอันเนี้ยนะไปอันต่อไปไป To the list ครับ To the list เป็นการทำ quest ประจำวันนะวันนี้วันที่1เนาะพี่สำเร็จ quest และ log in เกมนะสำเร็จต่อสู้ลาดตระเวนก็คือด่านที่ใช้กระป๋องม่วงในนี้แหละแล้วก็ศึกดุเดือดที่หายไป1ครั้งก็คือตีบอสเมื่อกี้นะครับพอเสร็จหมดแล้วเราจะได้ตั๋วตีบอสได้ตั๋วในการสุ่มรูเล็ต1อันนะครับ ก็กิจกรรมมี7วันก็มาทำทุกวันด้วยมีลาดตระเวนครับ ลาดตระเวนนี้คือที่เราใช้กระป๋องม่วงนั่นแหละเป็นการลงด่านไปเรื่อยๆมีแบบธรรมดาแล้วก็แบบยากนะต้องปลดล็อกด่านธรรมดาก่อนด่านยากถึงจะมีซึ่งพอเราลงด่านเนี่ยจะเห็นไหม 12 กระป๋องม่วงเราจะได้7ตั๋วฟ้าซึ่งเอาไปซื้อของนั่นเองก็ลองคำนวณดูนะเวลาเราซื้อกระป๋องม่วงเท่าไหร่อะไรยังไงแต่พี่ก็เล่นเรื่อยๆแล้วกันนะครับแต่อันนี้พี่ไม่เคยได้เลยพี่ลงประมาณ700กระป๋องม่วงพี่ไม่เห็นมีอันนี้แฮะ แพ็คคะแนนอะไรเนี่ยมันไม่ drop เลยนะ จนการรอบสู้กับเกียโรสเกียโรมันครบอะพี่ต้องมาสู้กับฟินิกแมนแทน ได้น้อยจัด แต่ก็ลงไปฟินิกแมนก็มีบอกเหมือนกันนะว่ามันจะมีถุงให้อะ แต่ก็ไม่เห็นมีขึ้นเลยปั๊มได้แต่ของไก่แจ้นะเก็บไปเรื่อยๆแล้วกันแต่ว่าถือเป็นกิจกรรมที่คุ้มว่ามันมีของให้แลกเยอะมากเลยน้องน่าสนใจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่เสียแรงที่เรามาเพิ่มกับกิจกรรมนี้นะครับอันนี้คือการรีวิวนะกิจกรรมตั๋วม่วงนะครับกระป๋องม่วงที่มาในต้นเดือนวันที่1นี้กิจกรรมนี้เหมือนจะมี9วันป่าวะเพราะมันแลกของได้ถึงวันที่9อ่ะประมาณ10วันนะครับตีบอสนี่ก็9วันลาดตระเวนก็น่าจะ9วันนะครับมีเวลาเล่นเยอะแยะ จะเลเวล80อยู่แล้วอ่ะพอเลเวล80จะหาลงดันหาของทองกลายเป็นไม่ได้ลงแน่เลยมาลงกิจกรรมป่องม่วงตรงนี้นะครับอ่ะไว้เท่านี้กับการอัปเดตในคลิปนี้เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของการสุ่มตัวราชาใต้ดินจิงโจ้จิงโจ้อยู่ เอาละครับตอนนี้เราอยู่ใน ID ของคุณคมกริบนะครับแห่งเซิร์ฟเวอร์635เขาบอกว่าให้พี่สุ่มราชาใต้ดิน UR ให้เพราะงั้นเนี่ยราชาที่ผู้นี้ก็เลยจัดให้เราได้ลุ้นกันครับมีตั๋วดำ180ใบคมกริบบอกว่าอยากให้ได้ก่อนการันตีนะไม่อยากให้เกลือเละเทะนะเชื่อมั่นน้อง เชื่อมั่นในดวงพี่ว่าพี่จะทำให้น้องไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนด้วยดวงอันเฉิดฉายของราชาไปดูทรัพยากรกันก่อนเขามีอะไรบ้างเนี่ยเขามีหินปีศาจอยู่แล้วอันหนึ่งนั่นหมายความว่ายังไงก็ได้ภายใน180ใบได้อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากให้ได้ก่อนการันตี ควรจะมีอย่างละ1ลูกแก้ว1นะครับแล้วก็หินปีศาจ1เราไปจัดกันที่แบบเบิ่มคือหลือนะครับมาตั๋วดำ180ใบขอให้ออกก่อนใช้ดวงทั้งชีวิตครับกับ ID ของคมกริดนะฮะอันนี้เรียบร้อยนะถูกตู้ใช่ไหมราชาใต้ดินครับ10ใบไปเลย10ใบแรกก็ออกแล้วน้องลูกแก้วมันจะยากสักแค่ไหนกันเชียวใส่ตามะเห็นโกบาทก็ขอต่อยแบบรัวๆโบมบ้ามเบโบออกมาเป็นออกหน่อยลูกแก้วไม่มาว่ะ ไม่เป็นไรถือว่าเป็นการประเดิมออเดิร์ฟครับสุ่มตั้งแต่วันแรกวันที่1เลยนะฮะก็เป็น ID ที่เฉิดฉายนะสุ่มตั๋วดำทุกตัวเนี่ยมันเก่งอยู่แล้วนะครับมันจะทัน meta ตลอดทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนวะทุกเดือน roll ที่2ก็ไม่ได้ roll ที่3ขอให้ออกเถอะนะหรือว่าเกลือ ID นี้แล้วไปดวงดีใน ID ตัวเองก็ได้ตอนสุ่มด้วง <laughs> คมกิจบอกว่าอะไรวะเนี่ยอยาก login ซ้อนแบบนี้มาเลยลูกแก้วหรือหินก็ได้ออกมาก่อนขออย่างละอันนะครับ ลูกแก้วกับหินขออย่างละอันนะใบที่40ของตั๋วดำใส่ตามะเห็นอุกกาบาตก็ขอรัวๆใบที่40แล้วออกมาไหมออกมาไหมออกมาไหมโอ้ ไม่ออกเลยอะมันกะการันตีไปที่80อยู่แล้วเหรอ ก่อนหน้านั้นมันไม่ให้เลยใช่ไหม ใบที่50มาเฮ้อะ เห็นแก่พระเจ้าออกมาไม่มา เวอร์จัด พงกิจบอกว่าดูแล้วเนี่ยเหมือนจะการันตีนะครับแต่ว่าถึงเซิร์ฟเวอร์635นี่คุณนะพี่ไม่เคยเล่นใช่ไหม พี่ไม่เคยน่าจะไม่เคยเล่นนะ635เนี่ย เซิร์ฟเวอร์แรก646อะครับเกลือ 60ใบแล้วใบนี้ใบที่70มันแทบจะการันตีว่า80ใบได้ครั้งหนึ่งอะไม่ลูกแก้วก็หินอะ ใบที่70ออกเถอะก่อน10ใบก็เอามาแล้วหินหนึ่งโอเคแล้วก็ได้ตัวด้วยทุกคนกำลังมองดูร่างกายมือหลุด rate มาจากไหนเนี่ย มิเทดุครูชาวต่างชาติบางคนบอกว่าพี่ผมหาร่างแรกไม่ได้มาแล้วน้อง มาให้เฉิดฉาย ไม่ต้องมาให้ประเมินออกมาอย่างนี้มาประเมินเพื่อ นะครับก็ได้หินแล้วอันนึงขาดลูกแก้วอันนึงเราต้องการลูกแก้วนะ ถ้าได้ลูกแก้วนี่คือจบทันทีนะครับมาเลยไซตามะเห็นอุกกาบาตดังนั้นก็ขอหน่อยมันน่าจะก่อนการันตีอยู่แล้วมีตั้ง100กว่าใบลูกแก้วมันต้องมาไหมไม่มาว่ะ ใบที่90ครับ อุกกาบาตมาแบบนี้ไซตามะก็ขอกระโดดแล้วก็รัวรัว ลูกแก้วจบเลยนะลูกแก้วอ่ะ มาไหมไม่มา120ส่วนใหญ่นะที่พี่เห็นคอมเมนต์มาในคลิปอ่ะเขาจะได้กันตอน120และนี่มันใบ120พอดีเลยนะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าออกมา ไหมลูกแก้วกลมๆถ้าไม่120ก็150เลื่อนไปเรื่อยกู ใบที่110เฮ้ยใบที่เท่าไหร่วะ เบอร์เลขแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปดูตัวดำมันเหลือเท่าไหร่วะ แต่ขอให้ได้ลูกแก้วลูกแก้วจบเลยก่อนการันตีนี่ใบที่110นะ อันนี้ใบที่110นะครับต่อไปใบที่120อันนี้ใบที่120ของจริงเมื่อกี้นับเลขผิดเบอร์จัดนะใบที่120ไซตามะบอกขอต่อยหน่อยขอบคุณคมกริบด้วยนะครับที่เอา ID มาให้เราสุ่มโอ้ไม่มา ชักร้อนละ เก็บตัวดำอุตสาห์ที่ฟูมฟักมาแต่ละตัวกว่าจะได้เสียเพชรเป็นตั้งเท่าไหร่มาเกลือเละเทะกับตัวไก่แจ้ทั้งนั้นเนี่ยดูดิที่ออกมาไก่แจ้ ตัวละ220เพชรอ่ะ เป็นไงล่ะ ดวงดีไหม ใบที่140ไม่เกิน150ก็ได้แล้ว ดวงของราชา ใบที่140ออกมาโอ้เวรกรรม <laughs> เวรกรรมที่ได้หินอีกก้อนน้อง ได้หินเวอร์จัดแต่ลูกแก้วไม่ออก คือมันจะสุ่ม2อันระหว่างหินกับลูกแก้วอ่ะแต่แม่งออกหิน2อันเลยและลูกแก้วไม่มี การันตีมีสิทธิ์ มีสิทธิ์การันตีครับนะแต่พี่จะบอกข้อดีให้การได้หินเยอะเนี่ยเราสามารถไปสุ่มปีศาจตัวอื่นได้ง่ายมากขึ้นครับ มองโลกในแง่ดีไว้นะน้องนะคมกริตนะเกลือฮะ150ใบไปแล้วครับ มันมีแววที่จะ180ด้วยเพราะว่ามันหินเพิ่งออกไปมันไม่น่าจะออกซ้ำอีกอ่ะ160ไป เฮ้ยเอาเรื่องว่ะได้ซ้ำอ่ะ บอกแล้วนี่แหละคือดวงของราชากีกี้หลังๆถึงไม่ค่อยมีใครให้สุ่มเนี่ยนะฮะอ้าวใครอยากจะให้สุ่มอีกบอกได้นะครับเดี๋ยวไลฟ์สดเย็นนี้ที่เจอกันน่ะจะสุ่มผ่านไลฟ์สดเลยนะใครมี ID อยากจะให้สุ่มราชาใต้ดินจิงโจ้จิงโจ้ระดับ UR ไม่มาว่ะการันตีครับใบที่180คมกิจบอกว่าโอ้โหตั๋วที่กูสาเก็บมาโดนราชาพังทลายภายในไม่กี่นาทีออกมาเถอะ ออกมาไหมอย่างน้อยให้เขาภูมิใจบ้ามเรียบร้อยครับโคตรของโคตรการันตีไม่ออกลูกแก้วเพราะงั้นเนี่ย เราก็ต้องมาประสานในนี้เอาละนะสิ่งที่ได้ทั้งหมดปั๊มนี่ได้ของมาหมดแล้วได้ลูกแก้วมาแล้วนะครับ1อันประสานได้และหินมี6อัน นั่นหมายความว่าน้องจะมีหินปีศาจ UR อีก2อันที่สามารถเอาไปให้ด้วงก็ได้ ถ้าเจอลูกแก้วด้วงไวก็ประสานไวได้ก่อนการันตีตอนด้วง มองโลกในแง่ดี อย่ากันนั้นเลยครับขอถือวิสาสะปลุกตื่นนะมาตื่นตั้งแต่ตอนเช้าเลยที่เราอัดคลิปในตอนประมาณ 6 โมงเช้านะครับ อย่ากันนั้นเลยพลังเด้ง 6,000 นะถือว่าแรงอยู่นะครับ ID ของคมกริบ635 นะ เปิดมาโอเค แล้วก็ได้เวลานาทีประวัติศาสตร์ดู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 เซเลมูน เซรามูนมาแล้วจิงโจ้จิงโจ้ฟันรัวฟันรัวแล้วก็ฟันเป็นกากบาทเอ็กมาแล้วครับราชาใต้ดินจิงโจ้จิงโจ้พี่ขอแคปภาพไปทำปกก่อน นะตัวไก่แจ้ที่ทุกคนฟูมฟักรักใคร่นะครับเรียบร้อย ดูรูปใหญ่ดูรูปใหญ่เดี๋ยวนะสาบานว่าดูรูปใหญ่มันเป็นอย่างนี้ มันดูนอนแบบนี้จริงเนี่ย อ๋อไอ้แล้วมันนอนอย่างนี้ พี่ต้องตะแคงดูเหรอ กดกากบาทออกไปนะครับส่วนการรีวิวเดี๋ยวรอปั้นอะไรเสร็จเรียบร้อยก่อนแล้วทำคลิปรีวิวอีกทีนึงกันแล้วกันนะรู้เรื่องได้รู้จักนะฮะแต่บอกเลยว่าใครที่เล่นยาวๆตั๋วมีจำกัดสายฟรีสายเติมน้อยไม่ต้องสุ่ม ไปด้วงเลย ไปด้วงนะให้รู้เรื่องนะเข้าสู่ช่วงสนทนาท้ายคลิปครับก็จะหยิบยกคอมเมนต์จากคลิปก่อนหน้าเข้ามาพูดคุยกันนะเป็นคลิปของเมื่อวานนะวันที่31นะครับแล้วคนดู 5,200 ถือว่าโอเคมากๆเลยทำไมคนดูเยอะวะเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเราอธิบายถึงเรื่องของกิจกรรมแจกเมทัลไนท์ SSR บวกกันด้วยแล้วก็แฟลตประกายเกลือนะครับมาคุยกันเลยพี่กี้ครับถ้าเป็นพี่พี่จะเลือก SSR ตัวไหนระหว่างทะเลลึกโปเคสึใต้ดินด้วงทีมมีซุยริว UR กับคอม้ายังไม่ได้ทำตัวปีศาจเลยครับพี่เลือกทะเลนะเพราะทะเลเก่งที่สุดในปีศาจแล้วนะมัน boost ตัว damage ให้กับ UR ได้ผมควรทำการโร่ไว้ boost พลัง UR หรือว่าเมทัลไนท์ SNR บวกมาแทน G Not ดีครับนะฮะดูความเห็นหน่อยดิกาโร่เห็นด้วย เมทัลไนท์มาไม่น่าได้ออก ulti เพราะว่าส่วนใหญ่เราจะเอาลูกไฟไปให้กับตัวUR กันหมดนะครับเอากาโร่ไป boost ก็ได้ พี่ครับถ้าผมเก็บตั๋วดำตั้งแต่ศูนย์จะทันกาโร่ UR ไหมครับทันนะกาโร่อีกประมาณ3เดือนกว่าๆโซนิกร่างแรกใส่อุปกรณ์ off ไหนดีครับเพิ่งได้มานะใส่ความไวนะโจมตีความไวคำถามใหม่กำลังจะเกิดขึ้นพี่ครับเลือกแฟดหรือเมทัลไนท์ดีครับจริง ในคอมเมนต์นี้จะมีถามไหมแฟดหรือเมทัลไนท์เนี่ย เริ่มอยากกลับมาเล่นเพราะกีกี้แล้วฮะหา ID ก่อนเฮ้ยดีมากเลยขอบคุณนะครับที่คลิปพี่เป็นแรงบันดาลใจให้น้องๆกลับมาเล่นนะครับล่าสุดขั้นเทพต่อสัญญาแล้วนะครับคิดจะเติมเงินอย่าลืมเติมขั้นเทพให้รู้จัก ถ้าผมมีคิงแล้วควรเอาแฟดไหมครับมันก็เก่งกว่าอยู่ดีอะเอาแฟดก็ได้นะครับหรือว่าเมทัลไนท์ก็ได้เพราะคิงมันก็ boost ความไวอยู่แล้ว ตอนนี้ผมมีฟินิกแมนแต่เมื่อวานสุ่มม่วง2ใบได้ลูกแก้วทะเลทำไงดีครับนะก็เล่นฟินิกแมนไปดิแล้วก็เอาตัว UR โหดๆสักตัวหนึ่ง ทันกาโร่ part 3ไหมครับมี667ตั๋วทันครับแต่เอา part 3ไปเพื่อ อาวุธเฉพาะดักชายทำอะไรได้ครับทำให้มันเพิ่มเลือดให้กับเพื่อนในทีมในแถวเดียวกันถ้าไม่มีอาวุธไม่เพิ่มไก่แจ้ พี่ไลฟ์สดวันไหนบ้างครับความจริงพี่มีแผนจะไลฟ์ทุกวันตอน 5:30 ตอนเย็นนะแต่บางวันมันก็ไม่ว่างวันธรรมดาถ้าเกิดงานเยอะอะแต่เย็นนี้ไลฟ์นะครับเจอกัน 5 โมงเย็น 5:30 วันนี้ส่วนเสาร์อาทิตย์ส่วนใหญ่จะไลฟ์ตอนบ่ายๆวันเสาร์จะเช้า เอาซูริว UR ดีไหมครับนะก็เอานะมันอยู่ใน support พี่ก็เอาแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เปิดหลังจากเนี้ยบางทีมันต้องอัดเยอะเกินทั้งนั้นมันจะไม่ทันพี่ว่ามันเปลืองไปหน่อย ไม่เอาก็ได้ มีให้ซื้ออีกลูกไหมครับของฮีโร่ยังนะเดี๋ยวรอกิจกรรมวันที่13ก็ได้มีหินฮีโร่ อาวุธกาโร่ UR หรือว่าด้วง UR ดีครับตอนนี้มี80ใบนะ ขอความเห็นของคนในแชทแล้วกันครับคนที่ดูคลิปอยู่มาตอบเมนต์ได้หน่อยถ้าเกิดมีตั๋วอาวุธ80ใบเอาอาวุธของใครดีกาโร่หรือว่าด้วง คำถามที่ว่าอัศวินหรือราชาทะเลเขาหมายถึง rate up ตั๋วม่วงเลือกใครดีหรือเปล่าครับเท่าที่ผมเข้าใจนะอ๋อถ้าเป็นแบบนั้นนะ ถ้าให้เลือก rate up นะพี่ว่าเอาตัว core ก่อนดีมั้งถ้าเล่นระยะยาวอ่ะเอาอัศวินกับเพื่อนเนาะ พี่กี้ครับถ้าผมไม่ได้หมุนวงล้อดูโฆษณาเพื่อเอาเพชรเก็บเฉพาะพวกเศษรายวันผมจะทันซื้อตั๋วดำทั้งหมดไหมครับ มันทันถ้าน้องกดซื้อช็อกโกแลตน้อยมากๆจำไว้นะแต่ถ้าซื้อเยอะไม่ทัน พี่ครับซอมบี้แมน SNR บวกดีไหมครับก็ดีนะ boost ความไวสวัสดีครับพี่ชานะครับหายไปนานเลยผมจะเอาอะไรดีครับในกิจกรรมเมทัลไนท์นั่นไงมาแล้วกับแฟดมาแทนโซนิกดีครับ มันแล้วแต่แผนเอาจริงนะเอาความรู้สึกพี่นะน้องน้องอาจจะไม่เชื่อพี่ก็ได้นะ พี่ว่าเมทัลไนท์พี่เอามาพี่ชอบเมทัลไนท์นะมันเท่นะแต่พี่ว่าเอามาพี่ไม่ได้ใช้ถ้าพี่ใช้แฟดอ่ะมันยัง boost ความไวให้กับตัว UR ได้ เล่นใหม่เซิร์ฟ650มีหินด้วง SNR ทำดีไหมครับของครบแล้วขาดหิน2ก้อนรอแจกฟรีจากบาคุโกนะทำดินะแล้วก็เอาด้วง UR ด้วย กาโร่กับด้วงควรเอาตัวไหนดีครับนะถ้าเอาจริงอะกาโร่นะทำกาโร่แซดดีไหมครับคืออะไรอะออส status บวกเหรอ SNR บวกเหรอทำดิ Rate up supply rune จะมาอีกเมื่อไหร่ครับยังไม่มีกำหนดมานะดูจากตารางกิจกรรม น่าจะเดือนหน้า63ตั๋วดำทันตุด้วงไหมครับนะสุ่มเสี่ยง40คูณ320น่าจะทันอยู่น่าจะทันลูกพี่เป็นผู้หญิงจะบวชให้ไหมครับจะได้ย้ายเซิร์ฟ <laughs> เอาเมทัลไนท์หรือว่าม้า SNR บวกดีครับม้าครับ เซิร์ฟเวอร์เก่าจะเล่นได้ไหมครับเล่นได้อยู่แล้วนะเพียงแต่ว่าต้องเสียเงินเยอะหน่อยถูกป่ะเราเติมเงินก่อนหน้านี้มาเยอะแล้วปรากฏว่า UR สมัยนี้แม่งโหดเฉยโหดกว่า UR สมัยก่อน อยากรู้ตัว rate up ตัวแดงของเดือนสิงหาคมพี่เหมือนพี่จะบอกล่วงหน้า2เดือนในคลิปนั้นอ๋อ พี่ได้มาพอดีเลยขอบคุณ The Last One นะครับที่ส่ง rate up มาฝากบอกต่อกันด้วยนะว่ามีตัวอะไรมาบ้างสักครู่นะ พี่เปิดแชทของ Last One ก่อน โอเค rate up เดือนสิงหา ทำใจดีๆนะครับอาจจะเจ็บนิดหนึ่งนะหูน้องสิงหามันเซิร์ฟเวอร์66เปิดใช่ไหม ตัวแรกมาร้องเลย rate up ตัวแดงเดือนสิงหาคมตัวแรกราชาทะเลอีกาสเน่ โอ้นั่นหมายความว่า เซิร์ฟเวอร์66ที่เปิดมีสิทธิ์ได้ราชาทะเล SSR บวกถ้าเกิดมีลูกแก้วนะครับตัวที่2โกริบาสไก่แจ้ ตัวที่3อัศวินขับรถนะมาทำไมก็ไม่รู้ในเมื่อมีแจกสัปดาห์ที่2ตัวที่4คิงแข็งแกร่งขนาดนี้ได้อย่างไรตัวที่5หน้ากากหวานร่าง2นะครับอ่ะอันนี้คือ5ตัวที่จะมาในช่วงสิงหาคมนะ สวัสดีไอเนี่ยเขาจำแม่นว่าพี่บอกล่วงหน้า2เดือน บอกในคลิปนี้แล้ว ผมได้อัศวินจากกล SSR บวกมาแต่ผมมีฟีนิกแมนเลือก2ล้านควรปรับเป็นคอม้าไหมครับถ้าฟีนิกผมจะเบาลงเยอะเลยฟีนิกไม่ต้องสนใจเรื่องความแรงหรอกเอามาชุบชีวิตอย่างเดียว ทำไมพี่ไม่เอากาโร่ UR ครับเกกี้ใครบอกพี่ไม่เอาวะเอากาโร่นี่ตัวเอาเลยตัวอวยพี่เลย ตัวดำ70ทันด้วงไหมครับสุ่มเสี่ยงอยู่เนี่ยคนนี้บอกทันนะครับมันสุ่มเสี่ยงแต่ก็น่าจะทันอ่ะ มันจะมา590ไหมครับหรือว่ามาเซิร์ฟใหม่มาเซิร์ฟใหม่นะ บ้านพี่เลี้ยงไก่ไหมครับนะเลี้ยงครับไก่แจ้ดูในคลิปคลิป short ใน YouTube ได้ Need Subscribe นะโอเค go เมทัลไนท์ตัวเกรียนพอๆกับพี่ดำเลยฝั่งฮีโร่ยังไม่มีตัวล้าง stun เลยฝั่งปีศาจเฮลไฟเฟมก็หาไม่ได้ละ ถ้ามันไม่ได้ stun นะ อย่างราชาใต้ดินใช่ไหม UR ที่มาก็มี stun ใช่ป่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะ request รีวิวให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับรู้ว่าแฟดเก่งกว่าแต่ใจสั่นไปทางเมทัลไนท์มันเท่เนาะผมว่ามันก็เก่งนะครับในเรื่อง stun damage ก็แรง stun ก็ดีครับแต่ว่าแฟดมันมีประโยชน์กว่าหน่อย เฉพาะผู้เล่นใหม่เหรอครับไม่เฉพาะเซิร์ฟเวอร์ที่เปิดใหม่มั้ง ใกล้วันเกิดผมแล้ววันที่2กรกฎาคมวันพรุ่งนี้แล้วนี่ Happy Birthday ล่วงหน้านะครับมีอะไรให้พี่หรือเปล่าวันเกิด เอาด้วงผมจะได้กาโร่ไหมครับตอนนี้ผมมีอยู่232ทันกาโร่กับด้วงมันห่างกัน2เดือน ถ้าไม่ดูโฆษณาเอาเพชรจะเก็บเพชรทันตั๋วดำไหมครับนะมันอยู่ขึ้นอยู่กับใช้ช็อกโกแลตแต่พี่แนะนำว่าดูโฆษณาเอาเพชรเถอะ พี่ครับแจกช่องให้ผมหน่อยได้ไหมครับแจกช่องคืออะไรเอ่ยช่อง เกกีกี้อะไรวะเนี่ย เป็นสมาชิกให้อภัย ซอมบี้กับเมทัลไนท์ควรเอาตัวไหนดีซอมบี้นะ ใช่ไหมคอมเมนต์ว่าไงซอมบี้ buff speed นะครับถ้ายังไม่มีตัว buff speed ก็ควรจะมีเนาะแต่ถ้าผมเชียร์เมทัลไนท์นะตัวมันเกรียนมันเท่ด้วยประเด็นอะ ต้องดูทีมตัวเองก่อนนะไอกี้บิดแล้วบอกจำไม่ได้เล่น200วันเรียกไอ้เลยเหรอต้องแบนซะหน่อยละ นำออกซ่อนไปจากช่องเรียกไอ้ครับหยาบคายมาก งอนผมหมายถึงพี่ดำร่างแรกครับไก่แจ้ พี่ดำร่างแรก <laughs> ควรเอาด้วงกับกาโร่หรือกาโร่กับโซนิกดีครับอันนี้พี่ขอดู skill ของโซนิกนะมันมาแล้วใช่ไหมเซิร์ฟนอกอ่ะเดี๋ยวไปหารีวิวดูก่อน ไปสู้กับคนอื่นหน่อยครับโอเคได้ตบแล้วก่อนเลยกิจกรรมการอัพดาวผมคงดองไปเปิดเดือนหน้าเผื่อมีกิจกรรมแจกเศษด้วง UR นะเดือนนี้ก็มีเดือนหน้าจะมาเหรอ เมทัลไนท์กับแฟตควรเอาตัวไหนดีครับผมมีลูกแก้วแฟต มีคำถามด้วยอีกนะ ก็ขึ้นอยู่ว่าขาดอะไรขาด damage ขาด stun หรือว่าขาดตัว boost ความไวนะครับเฮ้ยพี่ข้องใจที่เขาบอกว่ากิจกรรมแจกเศษด้วง UR คืออะไรวะ คอมเมนต์หน่อยสิหรือว่ามันเป็นกิจกรรมที่ใช้การ์ดอัพดาวในการได้เศษเหรอ มีวิธีฟาร์มตั๋วม่วงเร็วๆไหมครับการันตีแล้วขาดอีก9ใบยากมากเลยฮะเติมอย่างเดียวกิจกรรมในท่านในเซิร์ฟเก่าเซิร์ฟใหม่ได้หมดเลยครับพี่กิจกรรมมีหมดนะครับตอนนี้มีดำ84ใบทันด้วงกับกาโร่ไหมครับท่านพี่ครับเดี๋ยวนี้เซิร์ฟจะเปิดทุกวันไหนเหรอครับเห็นเขาบอกกันว่าวันอังคารวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์นะครับลองเช็คดูแล้วกันนะ3วันนี้ว่าเซิร์ฟเวอร์เปิดไหมไม่รู้ว่าจะให้คนบิดบ่อยอะไรขนาดนั้นอยู่กันยาวๆ646น้อง